บ้านเกิดของผมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด มันเป็นหมู่บ้านแถวๆเขตชายแดนจังหวัด คือเดินไม่กี่ก้าวก็จะเข้าเขตจังหวัดมหาสารคามที่อยู่ติดกันแล้ว ผมมีเพื่อนที่สนิทกันหลายคน เวลาที่มีงานหมอลำที่หมู่บ้านใกล้ๆ ก็มักที่จะไปดูไปร่วมสนุกด้วย แล้วการที่วัยรุ่นอย่างพวกผมไปสนุกที่ต่างถิ่นนั้น มันก็เป็นธรรมดาแล้วครับ ที่จะถูกคอมเมนต์จากเจ้าถิ่นได้ เพราะพวกผมแต่ละคนนั้น ก็มีลีลาท่าทางหน้าหมั่นไส้กันทั้งนั้น แถมหน้าตาก็ดีกันหมดทุกคนอีกต่างหาก เดินไปไหน สาวๆก็ต่างพากันคิดการกันใหญ่ ไม่ใช่หลงไหลในความหล่ออะไรหรอกนะครับ ที่สาวๆคิดการกันนั้น มันเป็นเพราะว่าเพื่อนของผมคนหนึ่ง มันดันลืมรูดซิปกางเกงนะเสียครับ กางเกงในมันก็ไม่ได้ใส่ หนอนน้อยก็เลยได้โผล่หน้าสลอนออกมาทักทาย ให้อับอายขายขี้หน้ากันไปเลยทีเดียว คืนนั้นที่วัดในหมู่บ้านใกล้ๆกันนั้น มีหมอลำคณะใหญ่มาทำการแสดง วัยรุ่นผู้ชื่นชอบเสียงดนตรีหมอลำในจิตใจอย่างพวกผมนั้น มีเราจะพลาด หลังจากที่กินข้าวอาบน้ำแต่งตัวเสริมหล่อกันเรียบร้อย ก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกเดินทางในทันที ขี่มอเตอร์ไซค์กันไปสี่คันแปดคน เรียกได้ว่าเป็นแก๊งที่พอเหมาะไม่น้อยไม่มาก และก็ไม่ได้เน้นไปหาเรื่องใครก่อนอยู่แล้ว แต่ถึงกระนั้น เรื่องมันก็มักจะวิ่งเข้ามาหาเองจะเป็นประจำ อย่างที่ผมได้บอกไปนั่นแหละครับ ว่าพวกผมแต่ละคนนั้น ดูดีดูหล่อกันทุกคน พอคนได้เห็นก็เลยพากันหมั่นไส้ คนหมั่นไส้มันก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะ สาวๆก็ชอบคิดกันเหลือเกิน มันก็เหมือนกับเป็นดาบสองคมให้ใครต่อใครต่างพากันหันมามอง แต่จะไปอะไรกับมันมากเลยล่ะครับ หน้าตามันก็แค่เรื่องภายนอกตัวเท่านั้น พวกผมใช้เวลาเดินทางกันไม่นานหรอกครับ ก็ไปถึงหมู่บ้านที่ว่า เพราะถ้าไกลกว่านี้ก็คงจะไม่พากันมาอย่างแน่นอน มันเปลืองน้ำมัน เก็บเงินไว้ซื้อเครื่องดื่มกันดีกว่า หมอลำตั้งเวทีในวัด แล้วเพื่อเป็นการดีกับตัวของพวกผมเอง ถ้าจะพากันไปจอดมอเตอร์ไซค์ในวัด เกิดว่ามันมีเหตุฉุกเฉินขึ้นมา ตรงนี้อย่างเร่งด่วนก็คงจะไม่ทันการแน่ ก็เลยได้พากันไปจอดในตรงที่ที่นา ก็เลยได้พากันขี่รถเข้าไปจอดตรงที่นาที่ส่วนของใครก็ไม่รู้ครับ มันเป็นถนนเล็กๆเข้าไปได้ ซึ่งมันจะมีกระท่อมน้อยหลังหนึ่ง มีที่โล่งๆให้สามารถจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้หลายคัน มีต้นไม้ขึ้นอยู่รอบๆ สามสี่ ต้น ที่กระท่อมน้อยแห่งนี้นั้น มันไม่ได้มีไฟเปิดอยู่แต่อย่างใด และก็ไม่มีรถจอดอยู่เลยสักคันเดียว พวกผมก็เลยคิดนะครับว่า เจ้าของเขาคงไม่ได้มานอนเฝ้าแต่อย่างใด อีกอย่างในหมู่บ้าน มีหมอลำสักขนาดนี้แล้ว ก็คงจะไปนั่งดูหมอลำที่หน้าเวทีแล้วละมั้ง คงไม่มานอนเฝ้าสวนหรอก พวกผมก็พากันจอดรถมอเตอร์ไซค์หันหน้าออกมาไว้เรียบร้อย ถ้าต้องการทำเวลา ก็สามารถกระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปได้เลย ซึ่งที่จอดรถตรงนี้นั้น มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดที่มีหมอลำนั่นแหละครับ เดินไปประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรก็ถึงแล้ว แม้ว่ามันจะอยู่นอกหมู่บ้านหน่อยๆก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาในการเดินเท้าแต่อย่างใด เดินไม่ถึงสิบนาทีก็คงจะถึง ทีนี้พอพวกผมพากันจอดรถเสร็จ ล็อกคอเรียบร้อยกำลังจะพากันเดินออกไป แต่ทันใดนั้น มันกลับได้มีเสียงคนไอดังขึ้นมาจากในกระท่อม มันเหมือนกับว่าในกระท่อมหลังนี้มีคนนอนอยู่ พอมีรถมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาจอดหลายคัน ก็เลยได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอะไรแบบนั้นก็ครับ เมื่อพวกผมเป็นผู้มาเยือน มาขออาศัยจอดรถอยู่ที่ที่ดินของคนอื่น ถ้าจะเดินออกไปเลย มันก็ดูจะเป็นการเสียมารยาทเป็นอย่างมาก ผมก็เลยได้พูดบอกเพื่อนๆไปว่า เราไปขอเจ้าของกระท่อมหน่อยเถอะ มาจอดรถในที่สวนของเขา ยังไงซะมันก็ไม่สมควร เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงคนไอ พอได้บอกเพื่อนไปแบบนั้น ผมก็เลยได้เดินไปหน้ากระท่อม ร้องพูดบอกไปอย่างดังว่า พวกผมพากันมาดูหมอลำ ขออนุญาตจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ในสวนหน่อยนะครับ คงไม่รบกวนอะไรมากนะ แต่มันก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาใดๆ ทุกอย่างเงียบงัน ก็เลยคิดว่า เจ้าของก็คงจะไม่อยากพูดอะไรหรอกมั้ง ยังไงซะ ก็ได้เอ่ยปากขอออกไปแล้ว เขาคงไม่ว่าอะไรหรอก ก็เลยจะเดินออกมาหาเพื่อนๆที่ยืนรอๆอยู่ แต่ทันใดนั้น มันกลับได้มีเสียงคนใดขึ้นมาอีกแล้วครับ แล้วอยู่ดีๆ ประตูหน้ากระท่อมเล็กๆนั้น มันกลับค่อยๆถูกเปิดออกมาอย่างช้าๆ อย่างกับว่าเจ้าของกำลังจะเดินออกมาอะไรแบบนั้น ผมก็เลยได้แต่ยืนมองดูอยู่แบบนั้นไป แต่จนแล้วจนรอด มันกลับไม่มีใครเดินออกมาเลยสักคนเดียว มันก็ทำเอาผมถึงกับงงไปหมดเลยแหละครับ คิดว่าประตูกระท่อมมันเปิดทำไม ถ้าไม่มีใครเดินออกมา แล้วเสียงไอเมื่อกี้ล่ะ มันเป็นเสียงไอของใครกัน ด้วยความสงสัย ผมก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปในกระท่อมหลังน้อยหลังนั้น เพื่ออยากจะรู้ว่ามีคนอยู่ในกระท่อมจริงหรือเปล่า แต่พอได้เดินเข้าไป มันกลับกลายเป็นกระท่อมที่ว่างเปล่าไม่มีใครเลย มันเนื้อทำให้ขนบนตัวของผมนั้น ถึงกับลุกสู้ชูชันขึ้นมาในทันทีทันใดเลยแหละครับ มันก็ทำให้ผมคิดนะครับว่า แล้วเสียงคนใดเมื่อกี้ล่ะมันเป็นเสียงของใคร และทำไมอยู่ดีๆประตู มันถึงได้ถูกเปิดออกมาได้เองล่ะ ผมได้เดินออกไปหาเพื่อนๆที่พากันยืนรออยู่ ด้วยความที่คิดว่ามันไม่ปกติแล้วแบบนี้ อย่าอยู่ที่นี่นานเลย ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ก็จอดเอาไว้ที่นี่แหละ มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ผมที่มีสีหน้าตกใจเดินออกไป เพื่อนๆก็พากันถามนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมถึงทำสีหน้าแบบนั้นล่ะ ผมก็ได้แต่บอกเพื่อนไปนะครับว่า ไม่มีอะไรหรอก ข้าพูดขอเจ้าของเขาแล้ว แต่เขาไม่พูดตอบอะไร เดินไปดูหมอลำกันเถอะ จะได้จองที่นั่งเอาไว้ พวกผมก็เลยได้พากันเดินไป ซึ่งในวัดนั้น มันก็มีผู้คนมากมายหลายคนเลยล่ะครับ แทบจะเต็มวัดเลยก็ว่าได้ที่หน้าวัดนั้น มันก็มีมอเตอร์ไซค์มีรถจอดอยู่ตั้งหลายคัน ถ้าพวกผมเอารถมาจอด ก็คงจะได้จอดอยู่ที่หน้าวัดนี้แหละ ค่ำคืนนั้น พวกผมก็พากันนั่งชมหมอลำกันไปอย่างสนุกสนาน มีกินดื่มกันบ้างนิดหน่อยพอเป็นกระแส จะได้ไม่รู้สึกเขินอาย ถ้าจะพากันออกลีลาฟ้อนรำ ไปตามเสียงจังหวะดนตรี ซึ่งพวกผมพากันสนุกสนานกันไปจนประมาณตีสามครับ โดยความที่ในวัดนั้น ด้วยความที่หน้าเวทีหมอลำนั้น พวกเจ้าถิ่นเลือดร้อน ต่างพากันออกลีลาแม่ไม้มวยไทยใส่กันจนจ้าละวัน จนหมอลำแทบจะไม่เป็นอันทำการแสดงเสียด้วยซ้ำ เพราะว่าขวดบินว่อนกันไปมาแทบจะอยู่ตลอด พวกผมก็เลยคิดว่ากลับก่อนดีกว่า อย่าอยู่ที่นี่อีกเลย เพราะดีไม่ดีเดี๋ยวจะถูกลูกหลงเอาได้ ยังไงซะก็เป็นคนต่างถิ่น จะไปสู้กับเจ้าถิ่นเขาได้ยังไง ตัวเองก็มีแค่แปดคนเท่านั้น พวกผมก็เลยได้พากันถอนทัพกลับกันดีกว่า ซึ่งตอนที่เดินออกมาจากวัดนั้น บรรดารถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ต่างๆที่เมื่อตอนหัวค่ำ มันมีรถจอดอยู่เต็มไปหมด พอมาถึงตอนนี้ รถมอรถต่างๆมันก็ได้หายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ พวกผมก็พากันเดินไปที่ที่จอดรถเอาไว้ ที่อยู่นอกหมู่บ้าน แล้วตอนที่เดินออกไปนั้น มันก็มีหมาวิ่งมาเห่าบ้างสามสี่ตัว ไม่รู้ทำไมเหมือนกันพวกบรรดาหมา ถึงได้พากันมาเห่าพวกผมแบบนี้ หรือจะคิดว่าพวกผมเป็นพวกต่างถิ่นไม่คุ้นกลิ่นอะไรแบบนั้นหรือเปล่า ไม่นาน พวกผมก็พากันเดินไปถึงที่จอดรถเอาไว้ ซึ่งพอตอนที่พากันได้เดินเข้าไปนั้น บรรยากาศมันวังเวงสุดๆเลยล่ะครับ ต่างจากตอนที่ได้ขี่รถเข้ามาจอดลิบลับเลยก็ว่าได้ หรืออาจจะเป็นด้วยความที่มันดึกขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แถมอากาศมันก็เย็นลงเย็นลง ก็เลยทำให้พวกผมนั้นรู้สึกถึงกับหนาว ดีที่ว่าพากันใส่เสื้อกันหนาวมาด้วย มันก็เลยไม่ได้อะไรมากมาย ผมรีบเดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง เพื่อที่จะได้ขี่ออกมา โดยที่เพื่อนคนอื่นๆนั้นต่างพากันลีลาเสเหลือเกิน ยืนดูดบุหรี่กันมั่ง ยืนคุยกันมั่ง ไม่รีบที่จะมาเอารถแต่อย่างใด ผมรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ที่นี่นาน เพราะผมรู้สึกว่าที่กระท่อมหลังนี้ มันไม่ธรรมดา ตอนที่ได้เอารถเข้ามาจอดนั้น มันก็มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นมาแล้ว เลยไม่อยากเสี่ยงเท่าใดนัก ทีนี้พอตอนที่ผมได้สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ กำลังจะเข้าเกียร์ขี่ออกไปรอเพื่อนที่หน้าทางเข้า ทันใดนั้น ต้นไม้ที่อยู่หน้ากระท่อมต้นหนึ่ง มันกลับมีอาการสั่น อย่างกับมีคนขึ้นไปขย่มอะไรแบบนั้นครับ เพราะมันสั่นละแรงเป็นอย่างมากเลย จนพวกผมทั้งแปดคนนั้น ต้องรีบหันไปมองในทันทีทันใด ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมกิ่งไม้กิ่งนั้น มันถึงได้ถูกสั่นแรงสักขนาดนั้นได้ เพื่อนคนหนึ่งได้พูดถามออกไปว่า อะไรวะเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้นไม้มันถึงได้สั่นแรงสักขนาดนั้นล่ะ ทั้งทั้งที่ต้นอื่นนั้นก็ไม่เห็นจะมีอะไร พอเพื่อนมันได้พูดทักขึ้นมาแบบนั้น อยู่ดีๆ ผมก็เห็นอะไรบางอย่างกระโดดลงมาจากต้นไม้ต้นนั้นลงมาที่พื้น จนได้ยินเสียงดังตุ๊บ มันเป็นอะไรสีดำๆที่รวดเร็วเป็นอย่างมาก ก็เลยได้รีบหันหน้าไปจ้องมอง ว่าสิ่งดำๆที่โดดลงมาจากต้นไม้นั้น มันคือตัวอะไรกันแน่ แสงไฟหน้ารถของผมที่สตาร์ทก่อนใครเพื่อนนั้น มันก็ส่องไปให้ได้เห็นว่า สิ่งที่กระโดดลงมาจากต้นไม้เมื่อกี้นั้น มันเป็นคนครับ คนคนนั้นนั่งคุกเข่าอยู่ ก่อนที่จะได้ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ให้พวกผมแปดคน สายตาทั้งแปดคู่ได้พากันมองเห็นอย่างชัดเจนเต็มสองลูกตา คนคนนั้น ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาอย่างช้าๆ มันเป็นใบหน้าที่ช้ำๆเละๆน่ากลัวเป็นอย่างมากเลยแหละครับ มันก็ทำให้พวกผมนั้นถึงกับพากันสะดุ้งสุดตัว คิดว่าคนที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้านี้มันคืออะไรกัน ก่อนที่คนคนนั้นจะได้พูดขึ้นมา พวกมึงเอารถเข้ามาจอดที่นี่ ใครอนุญาต มันก็ทำให้ผมนั้น ถึงกับต้องรีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปในทันที ส่วนเพื่อนๆที่เหลือ ต่างก็พากันรีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา จนกระทั่งเพื่อนคนสุดท้าย ตอนที่มันได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมานั้น มันได้ร้องขึ้นมาอย่างดังว่าผีหลอกผีหลอก ผมไม่รู้หรอกครับว่ามันได้เจออะไร ทำไมถึงกล้าฟันธงว่าคนที่ได้เห็นนั้นเขาเป็นผี แม้ว่าผมเองจะได้เห็นอยู่ ก็ได้เห็นอย่างชัดเจนเต็มสองลูกตาก็ตาม แต่ก็ยังไม่กล้าฟันธงว่าเขาเป็นผีหรอก แม้ว่าใบหน้าของเขามันจะช้ำๆเละๆน่ากลัวขนาดนั้นก็ตาม เมื่อเพื่อนมันได้ร้องขึ้นมาแบบนั้น ผมก็เลยได้เตะขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปอย่างรวดเร็ว โดยที่มีเพื่อนๆขี่รถตามหลังมาติดๆ จนกระทั่งได้พากันออกมาจากตรงนั้นได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้ว ผมก็เลยได้พูดถามเพื่อนคนที่ได้แหกปากร้องออกมาว่าผีหลอกผีหลอกว่า มันเห็นอะไรกันแน่ เพื่อนมันก็พูดบอกนะครับว่า ตอนที่ขี่รถออกมา อยู่ดีๆคนคนนั้นเขาก็ยืนขึ้น ได้มองเห็นแบบเต็มๆสองลูกตา ว่าคนคนนั้น เขามีแค่ครึ่งตัวบนเท่านั้นเอง ครึ่งตัวล่างมันไม่มี มันว่างเปล่าไปเลย มันก็เลยทำให้เพื่อนคิดว่า ผู้ชายที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้านี้ เขาต้องเป็นผีอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเป็นลักษณะแบบนั้นได้ คืนนั้นพวกผม ก็เลยได้ตัดสินใจพากันไปนอนอยู่ที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง ไม่กล้าที่จะพากันกลับไปนอนอยู่ที่บ้านของตัวเอง เพราะยังรู้สึกกลัวๆอยู่นั่นแหละครับ เพราะว่ายังรู้สึกกลัวๆอยู่นั่นเอง แม้จะไม่ได้พากันเจออะไรที่มันน่ากลัวอะไรขนาดนั้น แต่พวกผมก็พากันได้เจอผีอย่างจะๆจังๆเต็มสองลูกกว่าตากันเลยทีเดียว ซึ่งเพื่อนบางคนมันก็บอกนะครับว่า มันมองไม่เห็นผู้ชายคนนั้นเสียด้วยซ้ำ เห็นแต่เพื่อนรีบวิ่งขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ก็เลยได้รีบวิ่งตาม เพราะเราคิดว่า หรือว่าจะมีเจ้าถิ่นมาหาเรื่องหรือเปล่าอะไรแบบนั้น เมื่อเพื่อนมันได้พูดขึ้นมาแบบนี้มันก็ทำให้ผมมั่นใจแล้วล่ะครับว่า ผู้ชายที่พวกผมพากันได้เห็นในกระท่อมหลังนั้น เขาต้องเป็นผีอย่างแน่นอน ซึ่งหลังจากวันนั้น พวกผมก็มีโอกาสได้ไปสอบถามเกี่ยวกับที่สวนที่นา ที่พวกผมพากันไปจอดรถมอเตอร์ไซค์ในค่ำคืนนั้นว่า มันมีอะไรอยู่ในกระท่อมนั้นหรือเปล่า ซึ่งชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนั้นก็พากันบอกนะครับว่า กระท่อมแห่งนั้น มันเคยมีชาวบ้านไปฆ่าตัวตายใส่นะสิ ซึ่งหลังจากที่ชาวบ้านคนนั้นได้ฆ่าตัวตายเสร็จแล้ว เขาก็ได้กลายเป็นวิญญาณเฮี้ยน ที่คอยออกมาหลอกหลอนผู้คน ที่ได้เข้าไปในสวนนั้นนั่นเอง โดยเฉพาะเจ้าของสวน ถูกผีหลอกจะเป็นประจำ จนไม่กล้าที่จะพากันเข้าไปนอนในสวนนั้นอีกเลย และมันก็มีวัยรุ่นในหมู่บ้านเหมือนกัน ที่เป็นคู่รักหนุ่มสาว ได้พาสาวคู่ขาไปในกระท่อมหลังนั้น หวังว่าจะเป็นสถานที่พอดรัก แต่พอได้ขี่รถเข้าไป ก็ได้เจอวิญญาณของผู้ชายคนนี้ออกมาหลอกหลอน ออกมายืนแสดงตัวตนที่มีสภาพเลือดท่วมตัว จนต้องรีบพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีมาอย่างไม่คิดชีวิต แทบจะหนีตายกันเลยด้วยซ้ำ ชาวบ้านก็เลยไม่มีใคร กล้าที่จะเข้าไปในสวนนั้น แม้แต่กระทั่งเจ้าของสวนเอง พอประมาณสี่โมงเย็น ก็ต้องรีบขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับเข้าหมู่บ้าน ไม่กล้าที่จะอยู่ที่นั่นเลย ก็รู้ว่าจะได้เจอผีเจอวิญญาณนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด